สำบายดีพี่น้อง เอ้า มื้อนี้มา กับข้าวน้องมดครับ ทอดไข่ครับเฮ็ดทอดไข่มาให้น้องมด ว่าหั้นนี่ อยู่ไร่อยู่นาหลังบ้านครับ ล้างรถครับมื้อนี้ พู้นสระหลังบ้านครับ ได้น้ำสระหลังบ้านล้างอย่างดีเลยครับ บ่ได้เว้าโดนนะพี่น้องนะอาจสิเป็นขัดๆเขินๆนี่ครับสระ เลี้ยงเลี้ยงปลาฉลามครับโอ้บ่แม่นว่าติ เว้าเล่น น้ำแห้งไปหลายเติบแล้วนี่ ล้างมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง น้ำบกเสยว่ะ แม่ แม่ของเจ้าเป็นผู้สาวเก่าอ้าย ตัวละนาง แต่บ่สมหวัง ปิดฤดูกาลครับปิดฤดูกาลบักจอบลอยครับ ปิดฤดูกาลไปเจ็ดร้อยไร่ครับปีนี้เว้าแล้วสิหาว่าคุยอีก กำลังล้างครับ มื้อเช้านี้ไปกรีดยางหยอดน้ำกรดกำลังมาล้างช่วงบ่ายนะพี่น้องเนาะ อ่าบรรยากาศดีๆครับหนาวๆเออหนาวในๆคิดฮอดสู่ ก็สิว่าหมาสิกินข้าวเธอเด้อคุณมด คุณอ่าคุณผู้น่ารัก จุบุจุบุ คุณมดจ๋า ยายเพิ่นว่าคือจอดรถจั่งซี้เพิ่นว่า มันสิขวมเด้เพิ่นว่ามันแข้งข้างหนึ่งนะ <laughs> มันเห็นรถมันเอียงหน่อยหนึ่งนะมันจอด โอ้งึดผู้เฒ่าหลาย เมื่อว่าจอดรถจั่งซี้มันสิขวมนะครับโอ้แต่จอดจั่งซี้มันขวมมันก็สิไปแล่นไปไสได้ งึดหลาย น้องมดกำลังบรรเลงครับผมล้างแล้วครับเปียกเบิ่งหมดยอดอยู่นี่เอ้ยมดกัดตัวนี้ฮะ แต่ว่า ว่าหันนี่เขาใส่ครับเขาว่าเขาขี้ล้างเองให้ไปทอดไข่มาให้แหน่ ก็อ่ะบ่เป็นหยังครับเฮงมักครับ ว่าแต่ให้มันล้างมันแล้วเด้อมื้อนี้ อีหล่ายาแม่คำแพง อ้าวทางออกลูกทางออกเอ้าทางหน้าล้างมาแล้วอยู่ไปล้างทางหลังอีกแล้วเอา ยังไงนี่หนูยังไงนี่ เธอ ทางหลังมันบ่ทันได้แล้วอยู่นี่
เออมันไม่ทันได้ออกมาเลยแล้วมาเลยเด้อ
มา บ่แม่นข้าวเหนียวเด้ก็สิมา มาเบิดปีมาบ่ออก ล้างบ่รู้จักแล้วเป็นครับย่างกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่ บัดสิว่าบ่แล้วจักเที่ยอยู่ หาได้ส่งไปบิวครับว่าสิเฮ็ดปากกับคอใหม่ ได้ของ มอเจริญทรัพย์มาล้างครับ อย่างดีครับสามารถสั่งได้ แห้งแห้งครับน้ำแห้งสายบางอย่างยาวพุ่นพี่น้อง ประมาณสายประมาณยี่สิบเมตรสิบห้าเมตรได้ครับ แต่ตัวซื้อมานั่นก็สิบเมตร มาบวกตัวนี้อีกจักเมตรวะ สิบ่ <coughs> ตัวนี้อีก ตัวนี้อีกก็ประมาณเกือบสิบเมตรครับ ประมาณยี่สิบเมตรได้ครับ เป็นไงบ้างน้องมด นั่งทางนี้ให้แน่ครับฮ้อนหนาวหนาวฮ้อนฮ้อน เฮ้ยเฮ้ย ฉีดเข้าไปข้างในด้วยน่ะเห็นไหมน่ะมันติดอยู่ในนั้นน่ะ ล้างดีๆหน่อยดิน้อง ปิดฤดูกาลไปเจ็ดร้อยอะไรครับปีนี้ เฮ็ดเล่นๆครับเฮ็ดเล่นๆ ถ้าเฮ็ดอีหลีอาจสิได้พันครับ ว่าติเว้าแล้วสิหาว่าตั๋วนะ เอฟ ซี ก็คือสิตั๋วอีหลีแหละว่าติ <laughs> เอฟ ซี หัวเราะ อืมเปียกเปียกน้องเปียกมันเปียกน้อง เฮ้ยหมากินข้าว มึงมากินง่ายแล้วกูสิไปนำกินเบิดเลย
ที่มากินยังอีกจอดมันโคตรจะกินมาแล้ว
เอา เอา อิหยังของมันมันเว้าอิหยังเอามันเว้าอิหยังเฮ็ดมาให้มันกินไหมอิหยังเขามันก็กินพร้อมเฮาเฮากินยามใดมันก็กินยามนั้น เออแต่ว่าเพิ่นหิวอีกว่าซั่น สายพานตู้ครับเกี่ยวเบิ่งพี่น้องจะเกี่ยวครับบ่ครับสายพานตู้จากสามเส้นเหลือสองเส้นเนาะ เออสุดยอดครับเจ็ดร้อยกว่าไร่ครับปีนี้ เฮ็ดเล่นๆนี่พี่น้อง ถ้าเฮ็ดอีหลีล่ะโอ้ยพันไร่ครับพันไร่
อากิคุย
บอกเลยว่าขี้คุย เริ่มบรรเลงแล้วครับ มันเป็นตาแล้ววะล่ะน้องมื้อนี้
บอก
เขาว่าไม่น่าจะเสร็จหรอกเฉพาะช่วงล่างนี้ก็จะไม่เสร็จหรอกถ้าล้างแบบเธอเนี่ยล้างกลับไปกลับมากลับมากลับไปอยู่ ฉันละงง
ทิ้งไว้ให้ที่ดินมันเปียกก่อนไง
เบิ่งครับโอ้ยจะได้มันหนาคักแน่แต่ขี้ตม เอาฟ้าวไปกินข้าวเด้อยาแม่ครับ อันนี้กะ ปีนี้ครับว่าสิได้ไปเกี่ยวข้าวแม่น้อยนะเจ้าสุดท้ายบ่ได้ไปเกี่ยวซ้ำปั๊มมีปัญหาพี่น้อง มันหมุนคอยไหมมันเป็นญ้อนหยังครับ หมุนจุรุยจุรุยจุรุย
เป็นยอดว่ามันกินข้าว
ข้อยก็งึดหลายบัดสิได้เงินแหน่บ่ได้นำเขาซ้ำ เขาเอาไปสันอีกแล้ว ต้องไปเอาเครื่องอัดฉีดอยู่วัดมาครับ ต้องไปยืมเครื่องอัดฉีดหลวงพี่มา ฉีดครับมาฉีด อ่าผู้ใดรู้แหน่ครับนี่โซ่กินกินหัวน็อตครับ เฮ็ดจั่งใด เอฟ ซี จะว่า มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
มันเป็นเพราะว่ามันหิว ก็เลยกิน
มันกินหัวน็อต โซ่จะได้กินหัวน็อตมันเป็นเพราะหยัง
เป็นเพราะว่ามันหิว อืม
เอาดึงดิดึงดิไม่ดึงไม่ออกนะน้อง
ตีไม่ออกไปยังบาทมือหมดแล้วเนี่ย
ดึงดิ
เพื่อน
ล้างให้ร่อนนะวันนี้นะ ถ้าล้างไม่ร่อนนะมีปัญหาแน่นอน
ไหนค่าจ้างล้างใช้อย่างเดียวเลย คนอื่นเขาเกี่ยวค่าเสร็จลูกน้องเขายังได้ตังค์แต่เราก็ไม่ได้เงินนั่นแน่
ใส่จนว่าใส่อยู่ซุมื้อ ได้บัดใดก็ได้ใช้ มันบ่ได้เงินนำแหน่ตั้งแต่กูยังบ่มีอยู่ ไม่ได้จ่มนะครับแค่เว้าให้ฟัง พี่น่าอยู่ดีมีแรงครับอาจสิได้อีเขียว อ่าออกอีเขียวจักคันหนึ่งครับ เออถ้าบุญวาสนานำพาถึงเนาะพี่น้องเนาะ เออถ้าได้อีเขียวมา เกี่ยวคู่กันครับ
เดี๋ยวแค่นี้เราขับเอง เดี๋ยวเธอขับเอง
เบิ่งเอ็นตาเนี่ยเหลินๆปนขาวหน่อยๆนะโอ้ปนขาวหลายๆตาดำสีหน่อยๆ
เธอเธอก็ขับอีเขียวเปิดหน้าไว้ให้เราเหลือแต่ตรงกลางแล้วเราเกี่ยว
จะไม่หยำข้าวเขาหมดเหรอน้อง
ไม่
ใช่เหรอ
แต่ว่าต้องเกี่ยวแต่ข้าวยืนนะข้าวล้มเกี่ยวไม่ได้
เอาเขาล่มจอดวะเฮ้ย
อืม
ตายกู ถ้ามือไหนมีแต่เขาล่มมันสิบ่ได้จอดเบิดมือบ่ เอ็นตาพ่อเหลินๆ เอ้าคลิปนี้บ่เว้าหลายยายห่างครับสำบายดีพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนครับบ๊ายบายครับ